Hello，大家好，我叫林玉书。 สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับ老师 จ๊ะเอ๋ 今天我们来学习颜色颜色แปลว่า สี วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสีกันนะคะ เราไปเริ่มกันที่ตัวแรกเลยดีกว่า 红色红色 สีแดง 蓝色蓝色 สีฟ้า 绿色绿色 สีเขียว 粉色粉色 สีชมพู 黄色黄色 สีเหลือง 黄色 สีเหลือง 紫色紫色 สีม่วง 紫色 สีม่วง งั้นเรามาทบทวนกันอีกสักหนึ่งรอบนะคะ 黄色 เหลือง 黄色 เหลือง 粉色粉色 ชมพู 粉色 สีชมพู 紫色紫色 ม่วง 紫色 ม่วง 红色红色 สีแดง 蓝色蓝色 สีฟ้า 绿色绿色 สีเขียว 非常棒非常棒 โอเคค่ะ ถ้าเด็กๆเริ่มจำได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นเกมกันดีกว่า เหมือนเดิมค่ะ 老师จะให้เด็กๆเลือกสี แล้วลองตอบไปพร้อมกันกับ老师นะคะ แต่老师จะพูดภาษาจีนนะ เริ่มเลยนะคะ 紫色紫色 อันไหนกันนะ ติ๊กต๊อก 紫色紫色แปลว่าสีม่วง เก่งมากค่ะ 黄色黄色 ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก 黄色黄色 สีเหลืองค่ะ 黄色 สีเหลือง 粉色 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 อันไหนกันนะ 粉色 สีชมพู 粉色 สีชมพู 绿色 绿色 สีไหนคือ 绿色 กันนะ 绿色 绿色 ติ๊ง เก่งมากค่ะ 绿色 สีเขียว ต่อไป 红色 红色 สีไหนกันนะสองสีนี้ 红色 红色 เก่งมากค่ะ ต่อไป สีสุดท้ายแล้ว 蓝色 蓝色 แล้วสีไหนคือ 蓝色 กันนะ 蓝色 นี่ เก่งมากค่ะ 蓝色 ก็คือ 非常棒 非常棒 เก่งมากค่ะ งั้นวันนี้老师ขอลาไปก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ 再见 再见。